จับ สาม ชาวบ้าน เผาป่าริมทาง ชายแดนไทยเมียนมา นายมาโนช โพธิ์เนียม นายอำเภออุ้มผางได้สั่งการให้คณะเจ้าหน้าที่ได้ลาดตระเวนบริเวณท้องที่บ้านกุยเลอตอ หมู่ที่ หก ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ได้พบการเกิดไฟไหม้บริเวณข้างถนนหลวงหมายเลข หนึ่งสองแปดสี่ อุ้มผาง เปิงเคลิ่ง ด้านทิศเหนือบ้านกุยเลอตอ เป็นเส้นทางที่จะไปชายแดนไทยเมียนมา จึงได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้ พบบุคคล สาม คนกำลังจุดไฟเผาพื้นที่กำลังลุกไหม้ประมาณหนึ่งไร่ อ้างว่าจะเตรียมพื้นที่เพื่อทำการเกษตร จึงได้เข้าควบคุมตัวบุคคลทั้งสามไว้ พร้อมแจ้งข้อหากระทำผิดพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานก่อสร้างแผ้วถางเผาป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครองพื้นที่ป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต และพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ก่อสร้างแผ้วถางเผาป่า ทำไม้เก็บหาของป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามมาตรการฝ่าฝืนคำสั่งห้ามเผาในห้วง หกสิบเอ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตาก ขณะนี้เริ่มทวีความรุนแรง ปะทุหนัก ครอบคลุม เก้า อำเภอของจังหวัดตาก โดยจุดความร้อนสะสม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบันจำนวน หกพันสี่สิบสอง จุด มาที่สุดอำเภอสามเงา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด และเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มากถึง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม จุด ซึ่งนายสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากไฟป่า และหมอกควันจังหวัดตาก ได้สั่งการและระดมเจ้าหน้าที่บูรณาการจากทุกหน่วยงาน ตั้งจุดเคลื่อนที่เร็ว เข้าระงับเหตุให้รวดเร็ว เพื่อป้องกันไฟป่าให้อยู่ในวงจำกัด ไม่ให้ป่าได้รับความเสื่อมเสียหาย และลดหมอกควัน ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้อยู่ในระดับสีเหลืองสูงถึง หกสิบจุดเก้า คุณภาพอากาศสูงถึง หนึ่งร้ หกสิบสาม เอ คิว ไอ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพควรงดกิจกรรมกลางแจ้ง ล่าสุดสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากได้รายงานผลการตรวจสอบจุดความร้อนจากดาวเทียม เมื่อช่วงเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาพบจุดความร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตาก เจ็ดสิบเอ็ด จุด อำเภออุ้มผาง สามสิบ จุด อำเภอสามเงาจำนวน สิบเก้า จุด อำเภอท่าสองยาง สิบห้า จุด อำเภอวังเจ้า ห้า จุด อำเภอแม่ระมาด สอง จุดค่ะ นนทิชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน